สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามก็มาพบกับคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มอีกครั้งค่ะสำหรับรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ยังอยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีนะคะ ในบทส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ชั่วโมงก่อนหน้านี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่านออกเสียง การฟัง การอ่านจับใจความสำคัญ เป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง เป็นการส่งข่าวของเด็กผู้ชายที่ชื่อภพ ส่งโดยการเขียนจดหมายให้กับเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ชื่อนัทใช่ไหมคะ ซึ่งเขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องกินให้กับนัทฟังว่าเมื่อเขามาอยู่กับครอบครัวในกรุงเทพมหานคร ก็มีเรื่องกินแปลกๆที่เขาไม่เคยพบตอนสมัยอยู่ที่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นการกินการรับประทานอาหารแบบอาหารฝรั่ง อาหารแบบบุฟเฟ่ อาหารแบบค็อกเทล หรืออาหารแบบโต๊ะจีน ซึ่งมีความแตกต่างกัน และสิ่งที่เน้นย้ำ โดยเฉพาะคุณย่าเน้นย้ำก็คือการใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร ซึ่งดีไหมคะ ดีมากเลยใช่ไหมคะ เหมาะกับเหตุการณ์ในสถานการณ์ช่วงนี้สำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การใช้ช้อนกลางจะช่วยให้นักเรียนสามารถลดการติดต่อนะคะจากโรคโควิด สิบเก้า ได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในบทอ่านเสริมกิริยาวาจาดีค่ะ หากพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ กิริยาวาจาดีนะคะ ก่อนที่นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะบนจอสไลด์ว่ามันเป็นบทประพันธ์ แต่จะเป็นบทประพันธ์ชนิดไหน นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน แต่ในตอนแรกเราจะอ่านแบบร้อยแก้วกันก่อนค่ะ อ่านเพื่อแยกพยางค์ให้ทราบว่าเป็นบทประพันธ์ชนิดไหนแล้วอีกสักครู่เราก็จะอ่านแบบร้อยกรองกันนะคะเอาพร้อมแล้วอ่านแบบร้อยแก้ว พร้อมกับคุณครูเลยค่ะ กิริยาวาจาดี ผู้ดีมีมารยาท จิตสะอาด แผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใด รักษาไว้ซึ่งกิริยา แม้นั่งเดินยืนนอน พึงสังวรให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงทีท่าอย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสม ชนนิยมไม่ผิดผวน กาละเทศะล้วน ต้องถูกถ้วน การแต่งกาย กิริยา วาจาดี นำชีวี ดั่งมุ่งหมาย เสริมทุน หนุนเบื้องปลาย สมสืบสาย สกุลวงศ์เป็นยังไงคะ พออ่านแล้วสามารถแยกพยางค์ได้ยังคะ ส่วนใหญ่วรรคหน้าจะมีห้าพยางค์และวรรคหลังจะเป็นหกพยางค์จำได้ไหมคะ ว่าคือบทประพันธ์ชนิดใดคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดเก่งมากเลยใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าบทประพันธ์ชนิดนี้คือกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำประพันธ์ด้วยทำนองเสนาะกันค่ะ หากพร้อมแล้วฝึกอ่านพร้อมกับคุณครูค่ะ ผู้ดีมีมารยาทจิตสะอาดแผ้วผ่องใส จะคิดทำสิ่งใด รักษาไว้ซึ่งกิริยา แม้นั่งเดินยืนนอน พึงสังวรให้งามสง่า กินอาหารอย่างรู้ค่า เสียงทีท่าอย่าเกินควร วาจาใช้เหมาะสม ชนนิยม ไม่ผิดพวน กาละเทศะล้วน ต้องถูกทวน การแต่งกาย กิริยา วาจาดี นำชีวี ดังมุ่งหมาย เสริมทุน หนุนเบื้องปลาย สมสืบสาย สกุล วง เป็นยังไงบ้างคะ หากนักเรียนอยากอ่านเก่ง ก็ต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ การที่เราอ่านบทประพันธ์เป็นทำนองเสนาะได้ ก็เป็นการที่เราจะช่วยสืบสานภาษาไทยของเราให้คงอยู่ให้กับคนรุ่นหลังเราได้ใช้ และก็ภาคภูมิใจในความเป็นภาษาไทยของเราสืบไปค่ะ ต่อไปนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย เรามาฝึกอ่านกันดีกว่าค่ะ กาละเทศะ คำนี้อ่านว่ากาละเทศะ หมายถึงเวลาและสถานที่ความควรหรือไม่ควร อย่างเช่น หากนักเรียนจะตามคุณย่าไปวัด การแต่งกายนักเรียนก็ต้องสุภาพเรียบร้อย ไม่นุ่งกางเกงขาสั้น ใช่ไหมคะ หรือหากนักเรียนตามคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมงานพิธี งานแต่งงาน ก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส จะไม่ใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีดำ หรือนักเรียนมาทำธุระที่โรงเรียนก็ต้องแต่งกายอย่างเหมาะสม แต่งชุดนักเรียนนะคะ ไม่แต่งชุดนอนมา ไม่ ใส่กางเกงขาสั้นมาโรงเรียนนะคะ ไม่นั้นเขาจะมีคนว่าเราได้ว่าเราไม่รู้จักกาลเทศะค่ะ ขึ้นแท่น ขึ้นแท่น เป็นศัพท์ทางกีฬา หมายถึงชัยชนะ นักเรียนเคยแข่งขันกีฬาไหมคะ เมื่อเราเข้าเส้นชัย ไม่ว่าเป็นที่หนึ่งที่สอง เราก็จะขึ้นแท่นเพื่อไปรับเหรียญรางวัลนี่แหละค่ะ มาคำว่าขึ้นแท่นก็เลยเป็นคำที่มาจากศัพท์ทางการกีฬาค่ะ ขโมง ขโมง หมายถึงพลุ่ง พลุ่งออกมาพร้อมกันมากๆ เช่นควันขโมงจากเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่อง เป็นยังไงคะ ควันขโมงเกิดจากอะไรคะ เกิดจากที่พบเอาขนมปังไปทาเนย แล้วไปทาแยม แล้วไปใส่ในเครื่องปิ้งขนมปัง ทำให้เกิดควันขโมง เนื่องจากผิดวิธี ค็อกเทล ค็อกเทล หมายถึงงานเลี้ยงแบบหนึ่งที่ไม่นั่งโต๊ะกินอาหาร จะมีเฉพาะเครื่องดื่มและอาหารว่าง จัดไว้ให้บริการตัวเองค่ะ อาหารก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะตักใส่จานชิ้นเล็กๆ ใช้ไม้จิ้ม จิ้มเข้าไปนะคะ โต๊ะจีน โต๊ะจีนเป็นการกินเลี้ยงแบบจีน เป็นโต๊ะกลม ประมาณ สิบถึงสิบสอง ที่นั่งนะคะ มีพนักงานคอยบริการเสิร์ฟอาหารตามโต๊ะจนครบตามรายการที่เจ้าภาพกำหนด ปัจจุบันโต๊ะจีนอาจจะไม่ใช่โต๊ะกลมก็ได้ อาจจะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ แต่จะมีคนนั่งอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง คนนะคะ อาหารก็จะมีพนักงานคอยมาเสิร์ฟนะคะ คอยมาเสิร์ฟเรื่อยๆ นึกถึงเวลาที่นักเรียนไปงานแต่งงานกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ โทรศัพท์มือถือ หมายถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ตอนนี้หลายคนอาจจะใช้โทรศัพท์มือถือในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ บริกร บริกรเป็นอาชีพนะคะ ก็คือหมายถึงผู้ที่ให้บริการแก่ลูกค้า เป็นศัพท์บัญญัติขึ้นมานะคะ หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พนักงานเสิร์ฟก็ได้นะคะ ผวน ผวนหมายถึงทวนกลับเช่นคำผวน พิธีรีตอง พิธีรีตอง หมายถึงงานพิธีตามธรรมเนียมประเพณีค่ะ แยม แยม หมายถึงอาหารที่มีรสหวาน ทำโดยเคี่ยวผลไม้กับน้ำตาลจนข้น มักใช้ทาขนมปัง มีแยมอะไรบ้างคะที่นักเรียนรู้จัก แยมสตรอเบอรี่ แยมสับปะรด ใช่ไหมคะ แยมมะม่วง ส่วนหรือว่าแยมกระเจี๊ยบ ส่วนใหญ่เขาจะนำผลไม้ที่มีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ มาเคี่ยวกับน้ำตาล เนย เนยเป็นไขมันหรือน้ำมันที่ทำจากน้ำมันสัตว์ มีทั้งเหลวและแข็ง เราจะใช้สำหรับการทาขนมปังค่ะ สังวร สังวรหมายถึงระมัดระวังให้มาก เสิร์ฟ เสิร์ฟเป็นคำกริยา หมายถึงยกอาหารหรือเครื่องดื่มมาบริการค่ะ อาหารแบบบุฟเฟ่ อาหารแบบบุฟเฟ่เป็นอาหารและเครื่องดื่มที่จัดไว้ให้บริการตนเองในงานเลี้ยงหรือสถานที่จำหน่ายอาหารบางแห่งนะคะ หรืออาจจะเป็นงานเลี้ยงตามโรงแรมก็ได้นะคะ แห่กึ๋น แห่กึ๋น เป็นชื่ออาหารจีนชนิดหนึ่งค่ะ ใช้เนื้อกุ้งผสมแป้งมันและเครื่องปรุงรสบดหรือโขลกจนเหนียว แล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้ เป็นท่อนกลมๆยาวๆ นึ่งแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ทอดให้สุกกินกับน้ำจิ้มค่ะ คราวนี้เรามาฝึกอ่านประโยคค่ะ พบชอบกินขนมปังทาเนยและแยมนะคะ ก็มีคำศัพท์ที่เราเรียนรู้ก็คือคำว่าเนยและแยมค่ะ ที่ร้านอาหารจะมีบริกรคอยดูแลลูกค้า ที่ร้านอาหารจะมีบริกรคอยดูแลลูกค้า ฉันยังไม่เคยไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่ไหนเลย ฉันยังไม่เคยไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนที่ไหนเลย เธอแต่งตัวไปทำบุญได้เหมาะสมกับกาลเทศะ เธอแต่งตัวไปทำบุญได้เหมาะสมกับกาลเทศะ มีคนจุดไฟเผาหญ้าข้างถนนจนควันโขมงทำให้รถชนกันเพราะมองไม่เห็นทาง มีคนจุดไฟเผาหญ้าข้างถนนจนควันโขมงทำให้รถชนกันเพราะมองไม่เห็นทางเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อเรียนรู้วันนี้แล้วนะคะ เราก็มีภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ หนึ่ง ทำแบบทดสอบออนไลน์ ซึ่งคุณครูจะแนบใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปการสอนวันนี้ และก็ สอง ทักษะภาษาหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ อ่านแล้วก็คัดนะคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดค่ะ ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ